สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ มาแล้วนะคะ วันนี้มาอีกรอบหนึ่ง พาน้องบูบู เดินเดินเดินไปหา พระท่าน น้อง ได้ใบทำความดีมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ให้ทำอะไรเนาะวันนี้
เลยทำเลย
<laughs>
ผมไม่ได้แล้ว
อ่ะเก็บกวาดเลยกวาดใบไม้เลยเนี่ยกวาดใบไม้ต้อมๆแถวตรง อืมมอบหมายแล้วเนี่ย
มีขี้หมา
เป็นลานเลยนะ <laughs> อ่า เป็นเปล่าไม้กวาดแบบเนี้ยกวาดเป็นไหม
บ่เป็น
อืมลองดูเออ ตอนแรกก็ไม่เป็นไม่คุ้นมือ แล้วกวาดยังไงทำให้ใบไม้ไปอ่า กวาดไปเป็นหน้าๆไปลูกอ่า ไม่ใช่เพิ่นเอากองไว้ตรงนี้เหรอลูก
จากหนูกวาดไปนู่นเลยหนู
เอากองกวาดเป็นเป็น หย่อมๆก็ได้ลูกเห็นไหมตรงหมองทางนู้นหลวงพี่เขากวาดสะอาดแล้วเพราะแสดงว่า บริเวณตรงที่มีใบไม้ก็คือเขาจะมาต้อมๆไว้ตรงนี้นี่ตรงกองนี้นี่ เราต้องดูด้วยลูก หนูข้างหลังก็มี <laughs> พี่ พี่ไปเอาข้างหลังมาด้วยพี่ เออไปในแบบบริเวณกว้าง <laughs> อ่ะวันนี้วันนี้ <laughs> ติดใบไม้จะกวาดยากจักหน้อย วันนี้จะไปกี่วัดวันนี้
เดี๋ยวไป ช่วยคนในหมู่บ้าน ไปสองวัดแล้วก็แบบไปช่วยคน
ช่วย ไปช่วยที่วัดแล้วก็คนในหมู่บ้าน
อือฮะ
อ๋อ
พ่อเคยพาทำอยู่
บอก โอเคสัน
นะครับ
<laughs>
หมากอะไร
หืม นี่ไงต้นนี่ไง ต้นดำๆเนี่ยหมาก ต้นนี้ มันเป็นยังไง นกกินเปล่า
อยากกินน่าจะกินได้
ไม่ได้
เนี่ย
อ๋อ มันเป็นต้นไม้
น้ำหวานลองกองรวมกันเหรอ
อ่ะจ้ะ ใช่ เนี่ยเนี่ยบริเวณที่มีใบไม้ เอากองรวมกันไว้ก่อน ต้อมๆไว้ก่อน นี่ ลานวัด หลวงพี่ท่านช่วยกันคนละมุมนะคะ คนละพื้นที่เนาะ หน้าเขตแดนไขมันนะคะ มันกว้างเนาะ ด้านหน้าวัดก็มีนะคะ แล้วดูแล้วแบบเนี่ย ท่านสะอาดสะอ้านแบบ เชื่อว่าทุกวัดที่เคยไปมาแต่ละวัด บรรยากาศนี่น่าอยู่น่าร่มรื่นนะคะ แบบ เป็นพื้นที่เงียบสงบจริงๆ
อะไร
ตรงไหนที่มีใบไม้กวาดกวาดเลย
ไม่เห็นเป็นจะป้องขึ้นมา
ต่อ <laughs> ขี้หมาก็กวาด <laughs> อืม
ไอ
อืม ฮะ <laughs> เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะ ต่อไปไปที่ไหน เดี๋ยวเรารับชมกันต่อเนาะ โอเค
เดี๋ยวตาแล้วพี่ฝุ่นเข้าตา
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่วัดที่สอง
วัดไหนไม่รู้
<laughs> นี่วาร์ปมาแล้วอยู่วัดที่สอง นี่นะคะ อยู่ที่วัดโนนสะอาดนะคะ วัดแรกเมื่อกี้คือวัดโพธินะคะ อ่า นี่นี่ มาด้วยความรวดเร็วฉับไวนะ อ่า ไปค่ะ มาต่อที่วัดนี้ มีอะไรไหมเนาะเหมือนว่าจะเสร็จแล้วนะ หรือเปล่า
หมาดุหมาดุ
<laughs> โอ้
หมาดุ
แก๊ง เดอะแก๊งดูอยู่หน้าหน้ากุฏิเลย ไปพี่ ไปหา หลวงพ่อ
แต่หมาข้างหน้าประตูนี่ดุสุดแล้วแม่
ดุสุดเลยเหรอสุดยอดเลยมานี่
อืม ตัวนี้แหละดุสุดแล้ว
<laughs>
ไม่มีตัวไหนดุเท่าตัวนี้แล้ว
จริงเหรอ น่ะ ไหนตัวนี้อะดุ
ใช่หมาตัวนี้แหละดุสุดแล้ว
ไหนดูหน้าหน่อยจุ๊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  โอ้ไม่ยอมหันด้วย
หมาตัวนี้แหละดุสุดแล้ว
<laughs> อ้าวไปหาหลวงพ่อ โอ้โหดุจริงๆ ก็ไปหาหลวงพ่อแล้วนะคะ หางาน หางานทำไว้ ไหน นั่นไง
หมาแม่
มาดูมาก
อะไรนะ เมื่อกี้เกือบกัดคานเลย
เขาหายตัวได้ <laughs>
เพื่อนไม่ให้ทำอะไรเพื่อนบอกแค่ได้เลยส่วนเฉย
อ๋อ
เพื่อนไม่มีเวียกให้ทำ
ไม่มีแล้วเนาะ เขาทำเสร็จแล้วเนาะ เรามาเย็นแล้วแรงแล้วเนาะ
แล้วก็ไปตัดผม
อืม โอเคคลิป
เฮ้ยแม่ดูมีหมาเตะบอลด้วย
ไหน
เฮ้ยเหมือนตัวนี้เลย
<laughs>
หน้าเหมือนกันเลย
ทางนู้นก็ เด็กน้อยหรือวัยรุ่นนะ ในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมาเล่นเตะบอล
เขาเล่นทุกวันเลยนั่นน่ะ
อ่า
เล่นไม่ขาดสายเลยเล่นทุกวันเลย
เล่นทุกวันจนกว่าจะเฒ่า ดูดูน้อยๆดูหมาน้อยๆก็วิ่งตามตูดอยู่
<laughs> นี่แหละหนูพาไอ้ตันกับไอ้เจียเล่นกันแบบนี้แหละ
<laughs>
เนี่ย หนูพาเขาเล่นกันแบบนี้แหละสนุกนะเล่นแบบนั้นน่ะ
อัน อันหมาดุเมื่อกี้เพิ่นไล่คุบนกเมื่อกี้หั่น เพิ่นจอบหาไล่คุบนก อ่ะ คือไปเล่นอยู่ในโกดเขาล่ะบัดนี้ ฮะ มา อ่ะ <laughs>
ไป
ไป
ไปตัดผม
ไปตัดผมต่อเลยก็ อ่ะ เดี๋ยว ไม่มีอะไรเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ได้
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคอยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค